สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ช่อง 9กับตะวันนะคะ พอดีตะวันบ่ได้เฮ็ดคลิปเกี่ยวกับต้นไม้อีหยังแบบ เลยเนาะค่ะช่วงนี้เนาะเพราะว่าส่วนใหญ่ตะวันจะทำคลิปเกี่ยวกับการท่องเที่ยวนะคะ แต่ว่าช่องตะวันน่ะ เป็นช่องที่ ทำคลิปเกี่ยวกับต้นไม้บ้างอะไรบ้างนะคะเมื่อวันนี้นะคะตะวันก็เลยแบบว่าอุ๊ยถือโอกาสดีนะทุกคนแล้วก็บรรยากาศก็เป็นใจเป็นใจนะคะ เพราะว่ามันเหมือนฝนจะตกเลย แล้วก็พยากรณ์อากาศบอกว่าฝนจะตกนะคะ ทุกคน ตะวันก็เลยแบบว่า อุ๊ย มันเป็นฤกษ์งามยามดีนะคะ มันเป็นฤกษ์งามยามดีที่แบบว่าตะวันควรสิเฮ็ดคลิปเกี่ยวกับการปลูกต้นไม้หรือว่าเล่าเรื่องเกี่ยวกับการปลูกต้นไม้บ้างอะไรบ้างนะคะ ทุกคนเพราะว่าเราก็ห่างหายจากการปลูกต้นไม้ไปหลายคลิปแล้วเนาะค่ะ น่าจะนานมากๆเลยนะคะ การปลูกต้นไม้เนาะค่ะ วันนี้นะคะตะวันก็เลยแบบว่าได้โอกาสดีเนาะค่ะขอมาทำคลิปเกี่ยวกับการปลูกต้นชวนชมหรือว่า มาอวดต้นชวนชมจักหน่อย จะพูดว่ามาอวดก็ได้นะคะ เพราะว่าที่เห็นว่าทุกคน ต้นข้างหลังของตะวันนะคะ เป็นต้นชวนชมที่ตะวันนะคะ ได้ซื้อมาจากอเมริกาเนี่ยแหละเนาะค่ะซื้อที่อเมริกานะคะ ทุกคนนี่เห็นบ่ตะวันสิให้เบิ่งเนาะค่ะ ถึงความสวยงามของต้นชวนชมต้นนี้นะคะ ทุกคนถึงแม้ว่ามันจะไม่สมบูรณ์เท่าไหร่นะคะแล้วก็ข้างหลังรกมาก รกมากอีกแล้วค่ะแต่ว่าถ้าได้เก็บอยู่ทุกคนโอ๊ยขอโทษด้วยนะคะ แบบว่าอันเนาะทุกคนต้นเนี้ยสวยมากๆนะ ในความคิดของตะวันนะคะ เพราะว่าต้นใดก็ตามที่มันเป็นแบบว่าต้นเฮาที่ต้นไม้ที่เฮาดูแลรักษามาเฮาก็มีความภูมิใจแล้วเฮาก็มีความรู้สึกว่าอุ๊ยมันเป็นต้นไม้ที่สวยสำหรับเรานะทุกคนตะวันก็เลยแบบว่าเอามาให้เบิ่งเนาะค่ะมื้อนี้แล้วก็พร้อมที่จะ เล่าให้ฟังว่าความเป็นมาของต้นไม้ต้นนี้มันเป็นจั่งใดเนาะอะเดี๋ยวเว้าว่า <laughs> อย่าพูดพร่ำทำเพลงนะคะ เดี๋ยว Tavan จะมาเล่าให้ฟังนะคะทุกคน นี่นะคะทุกคนต้นชวนชมต้นนี้ก็สิเป็นต้นชวนชมแบบว่า ต้นชวนชมดอกซ้อนนะคะ นี่แล้วก็รากก็จัดมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ถึงแม้ว่ามันจะ บ่ได้แบบว่าสมบูรณ์ปานใดเนาะค่ะแต่ว่าก็มีความสมบูรณ์ในระดับหนึ่งนะคะ เพราะว่า ก็ต้องเข้าใจนะคะบ้านแต่ว่ามันเป็น เมืองหนาวเนาะทุกคนอเมริกาเป็นเมืองหนาวนะคะ ถ้าสมมุติว่า หน้าหนาวนี่ต้นไม้มันก็ต้องหาหม้องอุ่นๆอยู่เนาะค่ะแต่ว่ามันก็สิได้แบบใส่ greenhouse อยู่เนาะ แล้วอีกอย่างแบบว่าความหนาวมันก็บ่เท่ากันเดะแต่ละปีเนาะค่ะ แบบน้องโตมาได้ขนาดนี้ถือว่าดีมากๆนี่ เป็นต้นชวนชม3ปีของตะวันเนาะค่ะ ตอนนี้อายุ3ปีแล้วนะจ๊ะ แล้วตอนนี้ก็ออกดอกแบบบานสะพรั่งเลยนะคะ ทุกคน แบบบานแบบสวยงามมากๆเลยทุกคนจ๋าแล้วก็ ไม่มีโรคและแมลงด้วยนะจ๊ะเนาะค่ะ เห็นบ่ความสวยงามเนาะค่ะ บานเต็มเลยนะคะ ทุกคนแล้วก็สมบูรณ์มากๆ นี่ ตะวันจะมาเล่าให้ฟังนะคะ ว่าตะวันเฮ็ดจังใดเนาะค่ะ ตะวันพอหมดดอกแล้วนะคะ แต่ว่าสิเปลี่ยนดินของต้นนี่เนาะค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าการเปลี่ยนดินจะทำยังไงเป็นยังไงนะคะ แต่ว่าดินปลูกนี่ตะวันผสมเองเนาะค่ะทุกคน การผสมดินตะวันทำคลิปเอาไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ว่าทำยังไง ส่วนอันตรงข้างบนนี้ก็คือ กากมะพร้าวสับนะคะ เราจะ โรย เพื่อที่แบบว่า นี่นะคะ มัน กากมะพร้าวสับมันจะมีสารแทนนินนะคะ พวกอันแมลงยังกับสิบ่ค่อยอันนี้ปานใดเนาะค่ะ นี่มันก็จะป้องกันแมลงได้ในระดับหนึ่งด้วยนะคะ ทุกคนเห็นบ่ สวยงามมากๆเลยค่ะ เห็นบ่ทุกคน นี่แหละคือความภาคภูมิใจเนาะค่ะ เดี๋ยวตะวันจะมาเล่าให้ฟังนะคะ ว่าเฮ็ดจั่งใดเนาะค่ะ ก่อนอื่นเราก็ต้องแบบว่า ตอนที่เปลี่ยนกระถางเราก็ต้องเอาต้นออกมาให้เบิดเนาะค่ะ เอาต้นออกมาเหมือนแบบถอดรากออกเลยนะคะ แล้วก็ล้างรากนะคะ แล้วก็อันจัดรากใหม่ให้งามๆเนาะค่ะ เดี๋ยวตะวันจะมาทำให้ดูนะคะ ทุกคน แต่ว่าไม่ใช่คลิปนี้นะ จะเป็นคลิปถัดไปนะคะ เพราะว่าคลิปนี้ให้ดูให้ชมความงามของ ต้นชวนชม แล้วก็ดอกชวนชมก่อนนะคะ ทุกคนเนาะ เพื่อ ให้ทุกคนได้เห็นว่ามาอยู่อเมริกา เราก็ยังปลูกชวนชมได้นะคะ แล้วก็สวยงามมากๆเลยค่ะ ทุกคนจ๋า เพราะฉะนั้นนะคะ นี่เห็นบ่ สวยงามมากๆเลยค่ะ อวดอวดนะคะ อวดอวด ก็นี่แหละค่ะ ต้นชวนชมของตะวันนะคะ ด้วยความภาคภูมิใจนะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามาให้กำลังใจนะคะ ทั้งกดไลค์กด Subscribe ให้ตะวันนำแล้วก็กดคอมเมนต์นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของตะวันก็ขอบคุณมากๆนะคะสำหรับทุกๆคนเลยนะคะ ขอบคุณหลายๆนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ